แล้วเพิ่นก็ไปเขียนในในในดินครับไปเขียนในดินทรายก็เขียนแปดสี่กับห้าสี่เนี่ยครับ แปดสี่อยู่บนห้าสี่นั่นอยู่ล่าง แปดสี่อยู่บนห้าสี่อยู่ล่าง แกก็เลยงงครับว่า มันจะมาเลขบนกับเลขล่างอีบ่งวดเมื่อกี้เขียนแปดห้าเจ็ดให้มันออกแปดห้าล่างห้าเจ็ดบน แกก็เลยคิดว่างวดนี้ไอ้ไข่เขียนแปดสี่บน ห้าสี่ล่างถ้าหากว่ามันเป็นเลขสามตัวนะพี่เกดแกชอบเลขสามตัวเหมือนกันครับแกก็เลยคิดว่า หรือมันจะมา แปดสี่ห้า บอกครับแปดสี่ห้าหรือสี่ห้าสี่บอนี่นะครับแกก็สลับเลขครับสลับไปมาไปมาครับ แปดสี่ห้า นะครับเนาะหรือที่เป็นแปด สี่สี่ ก็เป็นได้ครับเนาะแก ไอ้ไข่ทั้งบอกทั้งเขียนก็คือแปดสี่กับห้าสี่ สองหาง แต่พี่เกดครับแกชอบเลขสามตัวแกก็เลยบอกว่าแปดสี่ห้าบอ สี่ห้าสี่บอแปดสี่สี่บอนี่คือพี่เกดแกคิดเลขสามตัว ส่วนตัวผมนะผมก็คิดว่า บอแน่ได้ครับเมื่อเมื่อกี้ ไอ้ไข่เขียนแปดห้าเจ็ดมันออกเจ็ดห้าเจ็ด งวดนี้จะออกสี่ห้าสี่ สี่แปดสี่ก็ได้เด้อาจจะเป็นไม่ได้ได้ผมว่า บนไหนครับ เลขแปลกๆมันก็ยังมากครับงวดนี้อาจจะมาเลขแปลกๆอีกก็ได้ เลขงามๆที่ครับที่เฮาหวังไว้ฝันไว้มันอาจจะไม่มาก็ได้ครับ เลขแปลกๆที่อาจจะมาก็ได้ คือผมถามว่าแล้วฝันแค่นี้บอกแกก็บอกว่าแกจำได้ความฝันแกได้จำได้แค่นี้แหละแต่แกสงสัยมากเลยว่าพระรูปนั้นแก่มากนะแก่แก่ พระรูปอื่นเนี่ยเขาไปตั้งแต่ดึกๆแหละแต่ว่าพระรูปนี้เนี่ยเกือบเจ็ดโมงนะไปบิณฑบาต เลขงามๆที่ครับที่เฮาหวังไว้ฝันไว้มันอาจจะไม่มาก็ได้ครับ เลขแปลกๆที่อาจจะมาก็ได้ คือผมถามว่าแล้วฝันแค่นี้บอกแกก็บอกว่าแกจำได้ความฝันแกได้จำได้แค่นี้แหละแต่แกสงสัยมากเลยว่าพระรูปนั้นแก่มากนะแก่แก่ พระรูปอื่นเนี่ยเขาไปตั้งแต่ดึกๆแหละแต่ว่าพระรูปนี้เนี่ยเกือบเจ็ดโมงนะไปบิณฑบาต แต่ใครจู่ๆเพิ่นก็ตะโกนเนาะตะโกนมาว่าพระรูปนั้นแปดสิบสี่ปี บาทรูปนั่น บาทลูกบาทลูก บาทรูปลูกนั่นอ่ะห้าสิบสี่ปี แกก็เลยงงเนาะพระแปดสี่อุ้มบาทห้าสี่สินะ เป็นเลขปริศนาป่ะครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่เกด พี่เกดครับแล้วฝันยามใดก็ไม่พ้นเกี่ยวกับไอ้ไข่ หรือพี่ไข่นะครับเนาะ ฝันยามใดเห็นแต่พี่ไข่ฝันยามใดเห็นแต่พี่ไข่ แต่แกก็ถูกเลขจากพี่ไข่ครับมาแทบจะตลอดนะ บางครั้งอาจจะไม่เข้าบ้างบางครั้งอาจจะถูกบ้าง เมื่อเมื่อกี้ครับ พี่เกดครับแกบอกว่าเสียดายเนาะเสียดายมากเสียดายจริงๆไข่มาเขียนเลขให้แปดห้าเจ็ด เลขมันออกเจ็ดห้าเจ็ดใช่เลย ถามว่าแกถูกไหม ไข่เขียนให้แค่หางเดียวครับคือแปดห้าเจ็ด แกก็ไปตัดเล่นแปดห้าห้าเจ็ด แกก็ถูกทั้งแปดห้าและก็ห้าเจ็ด เสียดายไหมแกบอกว่าก็เสียดายเนาะแกอยากถูกเลขสามตัวครับไข่มาเขียนเลขให้แปดห้าเจ็ด แต่เลขมันออกเจ็ดห้าเจ็ด แกก็ถูกทั้งแปดห้าทั้งห้าเจ็ดครับ ดวงดวงนะดวงแท้ๆเลย งวดนี้ครับ หลังจากที่พี่เกดครับแกถูกเลขแล้วไอ้ไข่ครับมาเข้าฝันแล้วก็เขียนเลขให้พี่เกดอีกแล้วครับงวดนี้ ซึ่ง เขียนเลขให้พี่เกดแค่สองหางครับ งวดเมื่อกี้เขียนให้แปดห้าเจ็ด งวดนี้เขียนเลขสองตัวให้สองหางครับ เขียนเลขสองตัวให้สองหาง พี่เกดครับเราก็เลยว่า หรือมันจะมาเลขสามตัวอีกไหมงวดนี้ หรือมันจะมาเลขสามตัวอีกบ่นี่สามสิบท่านว่าเนี่ยลองเบิ่งเด้อว่าสันลองเบิ่งว่าสันลองจดไว้ถ้าหากว่าชอบลองจดไว้เอาไว้เปรียบเทียบก็ได้นี่คือพี่เกดแกพูดครับ ถึงว่าแกจะฝันเห็นไอ้ไข่บ่อย ก็ใช่ว่าแกจะไม่ถูกเลขเลยนะครับพี่เกดแกบอกว่าแกก็ฝันเห็นบ่อยแล้วก็ถูกเลขมาเรื่อยถูกบ้างเยอะบ้างไม่ถูกบ้าง แต่เมื่อเมื่อกี้เขียนให้แปดห้าเจ็ดแกถูกทั้งแปดห้าถูกทั้งห้าเจ็ด งวดนี้ครับ ไอ้ไข่ก็เขียนให้แค่สองหางครับ ในความฝันครับเพิ่นฝันว่าไอ้ไข่เนี่ย ชวนพี่เกดครับไปวิ่งเล่นอยู่ลานวัดแห่งหนึ่งซึ่งพี่เกดแกจำไม่ได้ว่ามันเป็นวัดไหนเพราะว่าแกไม่คุ้นในความฝัน ช่วงที่ว่าไปวิ่งเล่นเป็นช่วงเวลาเช้าเช้า เพราะว่า พี่เกดแกเห็นพระอุ้มบาตร กำลังจะเดินออกจากวัดไปบิณฑบาตแต่พี่เกดแกสงสัยอย่างมากครับว่าทำไมพระถึงไปบิณฑบาตช้าจัง ปกติเนาะพระบางพื้นที่ไปบิณตั้งแต่ตีสี่ ตีห้าแต่ว่าพระในความฝันนี่คือไปบิณฑบาต ช้าจังคือเกือบจะเจ็ดโมงแล้วเด้พระไปบิณฑบาตเพราะว่าแกกับเบิ่งเวลาเนาะอู้ มันจะเจ็ดโมงแล้วพระรูปนั้นคือไปบิณฑบาตช้าจัง แต่พอแนมไปแนมมาครับพระรูปนั้นพระแก่แก่มากมาก แก่มากมาก ก็เลยบอกสงสัยบอกประมาณแกแก่แกก็เลยตื่นสายแกแก่แกก็เลยเตรียมของช้าแกแก่แกก็เลยแบบ อาจจะไปที่หลังเพื่อน พี่เกดแกคิดครับ แกยังสงสัยอยู่ว่าพระอีหยังคือไปบิณฑบาตซาแท้คนอื่นนี่พระรูปอื่นเขาไปหมดแล้วใช่ไหม ในความฝันเวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้านะครับที่ว่าไอ้ไข่ครับชวนพี่เกดไปวิ่งเล่นไปออกกำลังกายอยู่แถววัดแห่งนั้น แล้วจู่ๆครับไอ้ไข่ก็บอกว่า พระรูปนั้นครับ พระรูปนั้นน่ะ อายุ แปดสิบสี่ปี ในบาทที่แกถือน่ะ ห้าสิบสี่ปี ผมก็เลยว่า พี่เกดครับ ผมฟังผิดผมผมฟังผิดบอที่ว่าไอ้ไข่ว่าบาทรูปนั้นห้าสิบสี่ปี เจ้าฟังบ่ผิด ไอ้ไข่บอกว่าพระรูปนั้นอายุแปดสิบสี่ปี แล้วบาทที่ว่าพระรูปนั้นถือน่ะคือห้าสิบสี่ปี อันนี้คือไอ้ไข่บอกครับ ตอนแรกอ่ะ พี่เกดแกก็ได้ยินไม่ชัดหรอกว่าแปดสี่กับห้าสี่แล้วไอ้ไข่เพิ่นก็ไปเล่นต่อครับแล่นเล่นต่อแล่นเล่นต่อแต่น่าจะไม่ใช่เนาะน่าจะเป็นเกี่ยวกับแปดสี่ห้าสี่นี่นะบ่แน่ครับห้าเจ็ดออกแล้วงวดนี้อาจจะมาห้าสี่ก็ได้แปดห้าออกแล้วอาจจะมาแปดสี่ก็ได้บ่แน่ครับอาจจะมาหางใดหางหนึ่งก็ได้ครับผมกับบ่ฮู้ได้ว่ามันจะมาหางใดแต่ว่าคนฝันเนาะคนฝันเขาฝันไว้แบบนี้ครับแต่ถ้าถามว่าเลขสวยไหมผมตอบตามตรงครับว่าไม่สวย ไม่สวยเลยนะ แล้วแต่คนมักครับลองจดไว้ลองพิจารณาดูครับ ความฝันของแต่ละคนครับ แม่นบ้างไม่แม่นบ้างแต่ว่าเป็นแค่แนวทางครับผมก็เลยอยากเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังออกไม่ออกก็คือผมก็ไม่รู้ครับคนฝันก็ไม่รู้แต่คนที่เขาฝันเขาก็ตามซื้อครับแล้วก็มันก็ออกบางคนครับฝันได้งวดนี้ก็ออกตรงงวดบางคนฝันงวดนี้มันไม่ออกเขาก็ตามงวดหน้าแบบนี้ครับที่ว่าเหตุผลที่ว่าเขาถูกเลขตลอดเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเลขไปทั่วใช่ไหมเขาก็ซื้อเลขตามความฝันเขาเองครับเขาก็ถูกมาเรื่อยๆประมาณนั้นครับบางคนนะครับเนาะเห็นคนฝันแม่นๆครับฝันเห็นคนนั้นฝันแม่นเลขนี้แม่นเลขที่เขามักพอดีเขาก็ตามเลขนั้นครับตามเลขนั้นบางทีก็ลืมเลขที่เขาเคยมักหมดก่อนใช่ไหมบางครั้งครับซื้อเลขอย่าซื้อเลขที่เราชอบครับต้องซื้อเลขที่คิดว่ามันน่าจะออกผมก็เลยถามว่าแล้วเลขมันจะออกนี่เขาเบิ่งหมู่ไหนผมก็ถามไปหลายคนครับว่าแล้วเลขมันจะออกนี่เขาเบิ่งหมู่ไหนเขาก็ตอบว่าเลขที่เขาบ่มักกันแหละมันมักออกประมาณนั้นครับเราก็เลยบอกว่าบางคนก็บอกว่าเห็นบ่คนที่ถือเลขวันวันที่หนึ่งเนี่ยเวลาเขาไปซื้อเลขเนี่ยเขาไม่ได้เขาไปหาเลขที่เขามักเขาไปหาเลขที่เจ้าของมักไปหาเลขที่เจ้าของฝันส่วนใหญ่มันไม่มีมันก็มีโต๊ะข้างเคียงเขาก็ไปซื้อโต๊ะข้างเคียงเลขออกมันก็ไม่ได้ออกตรงตามที่เขาหามันออกตรงที่ว่าเขาไปซื้อแล้วมันไม่มีนั่นแหละครับเขาได้ตรงนั้นเขาก็เลยถูกเลขเราบังคับงวดนี้สามสิบธันวาคมหกฝันพี่เกดไอ้ไข่บอกเลขอาจจะมาให้โชคสิ้นปีก็ได้ครับสามสิบธันวาคมหกขอให้ทุกท่านโชคดีกันหมานขอบคุณหลายสวัสดีครับ